ฝังให้น้องมา มา มาฝังสิ
โอ้ดินทับลูก พ่อขุดดอกให้อยู่เด้อนี่แต่ว่ามันมันบ่ไหวอีหลีนะลูกเนาะดินมันถล่ม บอกบอกบอกแม่นติล่ะบอกแม่มันเด้อ
แม่จะเอาไปฝังให้ลูกแม่จะเอาหวงแห้งหวงแห้งขาบน้ำมือเลยมังหันนี่ไม่เอาไม่เอาไม่เอา เอาจอบมาพอเอาจอบมา
ใครจบ
แม่จะเอาน้องไปฝัง
ไม่ต้องแล้วนี่
อืมแม่จะเอาน้องเอาจุ๊บฟังเถอะจุ๊บคำสุดท้ายอืมจุ๊บคำสุดท้ายบ่ได้บ่ได้บ่ได้
ไม่ได้แล้ว
ไม่ได้หรอกลูกแม่เอาไปฝังให้น้องตายแล้วลูก อืมน้องตายแล้ว
แม่ผู้ใดเอามีดมานี่
พี่อัน
ไม่ค่อยเข้า
เอาไปขุดบอก
ไหนจอบล่ะ มาไม่เอาจอบ
ใช่จบ
เตรียม มาถือแบบนี้
ไปหวงลูกแห้งไปไม่ให้หอมครั้งสุดท้ายมาไม่ให้หอมครั้งสุดท้ายเฮ้ยบ่ขาบบ่ขาบดอกบ่ขาบดอก
อยู่ไหน บ่ขับจั่งใด
อืม
นั่นนั่นนั่น
อืมอืมอืมไป รักรักรักตอนนี้โตนท้องเรื่องๆนี่ท้อง
รอพี่อันก่อน
ท้องเป็นบวมๆอยู่นี่ เธอก็สิทรมานแต่คืนพู้นล่ะเธอหายใจยากเมื่อคืนนี่สงสารว่าซั้น
คือเขียวแท้ คือเขียวแท้นี่
แม่บอกให้สู้ๆน้องก็ไม่สู้เลย อืม น้องไม่สู้เลยลูก
อุ้มให้ ว่าอย่าให้
ไป
คน
ไปคนช่วยไป
แม่เพิ่นก็
อืมอืมอืมคันแข้วแม่ก็หวงลูก มา นี่ดิเอาดอกนี่ไปให้เพื่อนเบิดนี่ เอาเลย
ได้อยู่ เออ เดี๋ยวเอาสักดอกหนึ่งสอง สองดอก ดอกข้างในอะ
ตามาอยู่อยู่กับ
สวัสดีครับเนาะเข้าสู่มามาฟังน้องหมาเนาะ น้องที่เสียนั่นแหละเพิ่งอยู่นำได้ห้ามื้อ ไปเลย บ่รู้ว่าร่างกายแม่ทับหรือว่า มันเป็นหยังเนาะ มันก็ มันก็ช้ำในมันเลือดมันออกปากแต่หมู่
เป็นหยังตาหักคลิปที่เอาลงอะ
ประมาณ ประมาณสิบกว่าชั่วโมงที่แล้วเนาะประมาณประมาณยี่สิบชั่วโมงไปว่าง่ายๆเนาะส่ำมื้อหนึ่งนั่นแหละ
อีหล่าก็
มันเริ่มเหงามันก็มีเลือดออกปากก็มี อุจจาระออกปาก คือว่าเนาะมันก็ เอาชีวิตมาได้แค่ห้ามื้อเนาะเป็นหมาน้อยเนาะลูกหมาอยู่บ้านผมนี่แหละ ไป
อืม หือ ไป
ผู้ใดห้องวะ
ตรงไหนตุ๊ด
นี่
เออให้น้องอยู่นี่อยู่กับตัวก่อนที่เพิ่นออกมาแล้วเพิ่นตายเลยนะ
อยู่กับตัวกรเนาะตัวกรก็ออกได้ ประมาณบ่ถึงชั่วโมงก็แม่ทับตาย มันออกก่อนกำหนดประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละมันเหมือนบ่แข็งแรงแต่ว่าคือว่าเนาะทุกคนเนาะ นี่มาอยู่ข้างกันนี่
อีกตัวหนึ่งอยู่ตรงไหน
นี่ไงตรงปลายเสียมเขานี่
เออ
ตรงใบไม้นี่
เอาใกล้ๆกันถ้างั้น
เอาใกล้ๆกันนี่แหละ
ใกล้ๆกันสิละเอาเนินไหนเอาเนินนี่ติ โอ้ถือกล้อง
โอเคนะ
เนี่ย
ตัวนี้คือ ข้างกัน
โอ้ยยุงกัด ไปดีนะลูก อืมมาเกิดอีกเด้อ
แล้วก็เกิดมาเป็นคน
อืมอ่อนช้อน อ่อนช้อนแท้ อืม
เดี๋ยวน้องก็เกิดมาเป็นคน เอาชีวิตมาสะโพด มันก็ลืมตาบ่ทันได้ลืมตาลืมโลกอยู่
ไม่มีอะไรหรอก
ยังบ่ทันลืมตาอยู่ ยังบ่ทันลืมตากันไปเลย ยังบ่ทันเห็นโลกที่สวยงามเลยโลกเมืองอุบลประเทศไทยนี่
อืมสุดท้ายน่าจะให้คือ สวย อืมไปเกิดเด้อลูก บ่ได้ใหญ่เลย
นม นมก็บ่ได้ไว้ให้เพราะว่า
บ่ได้ใหญ่เลย
นมกล่องเพราะหมาน้อยกินนมกล่องบ่ได้เนาะมันสิ เพิ่นแฮ่งสิบ่แข็งแรงสมมุติเพิ่นหลับไป ก็ถือว่าเพิ่นอิ่มในท้องเลยแหละ เพราะว่าหมาน้อยหมาพันธุ์นี่มันกินนมกล่องบ่ได้เนาะเราก็เลยบ่ได้เอานมมา ให้เพิ่นอิ่มสุดท้ายเพราะว่าเพิ่นอิ่มสุดท้ายก็คืออิ่มแม่ อิ่มจากท้องแม่นั่นแหละ
อืมโอ้ยยุงกัด
เพราะว่าถ้าหมา
ยุงลายเลย
ถ้าหมาแนวนี้กินนมกล่องมันมันจะเป็น อิหยังก่อนนะเขาเอิ้น
มันไม่
มาถ่าย
พิมพ์
นั่งลงถ่ายเห็นไหมครับจับ
ระวังยุงเด้อ
เอาเอาลงที่รัก
กำลังหาถ่ายรูป
อืมมาเกิดใหม่เด้อลูกเด้ออืมอืมมาเกิดใหม่เด้อ
เออ เอาลง
โอ้ยยุงยุงยุง
อ่ะ รีบ พาน้องไปขึ้นสวรรค์นะฟังลง
ไปลูกไป
สองเอ๋ยน้อง ไปแล้วน้องลง
โอ้ยยุงกัด
เออรีบ
โอ้ย ไปดีเด้อลูกเด้อมาเกิดใหม่เด้อ อืมแม่จะทำให้ อืม
ยุงเยอะ
โอ้โอ้ยุงลาย มาจะเอาดอกไม้ให้พ่อฝังให้น้องมา มา มาฝังที่ละยุงกัดเต็มเลยนี่
เอาติละ
ทำไม
ไปส่งน้องเขาเรียกว่าได้ เอา
คือบ่วางไว้ข้างเทิง
เอา
อีหลาบ่เจ็บบ่ปวด
ลูกเด้อ โอ้ย
ยุงเต็มเลย
โอ้ดินดินดินถล่มนะลูกเด้อโอ้พอซอยบ่ได้เต็มที่เอาดินออกให้ลูกเนี่ย มาเฮ็ดแนวนี้นะเอาดินออกให้ลูก โอ้ดินทับลูก พอขนดอกให้อยู่เด้อนี่แต่ว่ามันมันบ่ไหวอีหลีนะลูกเนาะดินมันถล่ม ดินมันถล่มเนาะพ่อพยายามออกให้แล้วมาหันนี่มันบ่ทันอีหลี พ่อพยายามขนดินออกให้แหล้ว ชาติหน้าเกิดเป็นคนเด้อลูกเลย บ่เจ็บบ่ปวดเลย บ่ทันได้ แนมเห็นโลกที่สวยงามเลยบ่ทันเมื่อนตาเลยเพิ่งได้หามื้อ เด้อเกิดมาเป็นลูกพ่อเนาะ จักหน่อยพ่อก็เอาลูกจะเกิดมาเป็นลูกพ่อลูกแม่ อืม ไผเลี้ยงหมาก็สิเข้าใจคือว่านั่นแหละ เลี้ยงจั่งใดก็รักอย่างนั้นแหละ ไป โอ้ยพอคนออกแล้วลูกเอ้าคนออกแล้วมันออกบ่ได้ลูกเด้อ มันแน่นแฮงมันดินมันหลายแฮง ไป ไป
อ่า
เอ้ยพอจัดบ้านให้บักงามหนึ่งแต่ว่า พอ ขนดินออกบ่ทันเอ้า แล้วพอแต่งบ้านให้งามๆกับพ่อกับแม่แต่งบ้านให้งามๆก่อน ก่อนนอนหลับแซ่บๆนัวๆ กินอิ่มแล้วเด้ ก็นอนพักให้เพียงพอ
รับแนวเลยเด้อลูกเด้อ ฮะ แม่ทำดอกไม้สวยๆ
สวย อยู่ข้างกันนี่แหละเอาให้น้องในจักดอกนิดนี่นี่ เดินนั่นแหละไปซื้อใบใหม่ลม อืม อยู่ข้างกันนี่เด้อ อยู่เป็นหมู่กันตัวนี้ออกได้แค่บ่ถึงชั่วโมง ถ่ายรูป
ไปนะ
ถ่ายรูป สองเอ้ยเนาะเพิ่นพากันถ่ายรูปเนาะ น้องรถก็มาเล่นนำมากินข้าวนำนั่นแหละวันหยุดเสาร์อาทิตย์
เดี๋ยวแม่เอาดอกไม้มาให้เด้อ โดด
ใกล้ๆบ้านนี่แหละเนาะ ข้างบ้าน ตรงมุมนี้
โอ้ปลานี่ยุ่งหลายแฮง
ยุงลายหลายเนาะ
อืม กัดขนาดเลย
เนี่ยคิดฮอดลูกฮอดเต้าบัดนี้
หอดแล้วเนาะ มันตาหักกว่าหมู่
อืม
อืม
สีมันลายงามกว่าหมู่อีกนะ ไปพี่น้องเนาะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ล่ะพ้อคลิปหน้าเด้อขอบอกขอบใจเด้อที่ว่ารับชมเรา
จะเอาไปล้างร้านอยู่
รับชมคลิปเราจนจบเนาะ
ให้เขาดูดซึม
เฮ้ย ถ้าเรื่องแบบนี้มันต้องเมื่อยเนาะเขาย้อนเขาย้อนเขาย้อนหมาก็ยังส่ำหนึ่งเนาะถ้าเป็นชีวิตคนแฮ่งสิหนักคือว่านั่นแหละมัน
แม่ไปฝังให้แล้วลูก มามามา
มันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนเนาะ
มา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  แน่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 
พ้อกันคลิปหน้าเด้อทุกคนเนาะ โอ้ยเมื่อยเมื่อยอกเมื่อยใจเนาะครับ
โอลิมา
เห็นเมียเป็นแนวนี้ก็สิโตนเมียนำแหน่ สิโตนหมานำ บ๊ายบาย